ก็สิเป็นหอยขมหอยเชอรี่เนาะ
จ้ะ อืม
โอ้ยพี่น้อง หอยจูบหน่อยนี่ครับ
หอยงามไหมเนาะใหญ่จ้ะ
โอ้ยหน่วยบักใหญ่พี่น้อง
หอยจูบจ้ะพี่น้อง
หอยจูบหอยขมครับ ใส่จำโบกเลยได้อเนาะ
ใหญ่เลยเนาะ
หน้าเต็มยังเนาะ
จ้ะ
ง่ายของแท้ครับ ดินจนแห้งเบิดเนาะ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่านี่ละจ้ะสิพามาหาเลาะโสกหอยเนาะ ก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่าสิหมานบ่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันครับวันนี้ พาพ่อแม่พี่น้องลงทงลงท่าครับวันนี้หาเลาะโศกหอยครับหลังจากน้ำเพิ่นบกเพิ่นแห้งพี่น้อง ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานบ่ครับ อันนี้เป็นมะม่วงพี่น้อง หมากดกอยู่ครับปีนี้ ปีกายนี่บ่ดกปานใดครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิหมานบ่ครับหาเลาะโศกหอยนำไร่นำนาครับ ก็สิเป็นหอย ขมหอยเชอรี่เนาะ
จ้ะ อืม
โอ้ยพี่น้อง หอยจูบหน่อยนี่ครับ
หอยงามไหมเนาะใหญ่จ้ะ
เลาะโศกหมอเก้าเฮาโศก เนาะโศกกอย
จ้ะ
แถวเลาะกันหน้าครับ
อื
พอหันฝนตกมาพี่น้องน้ำ
ม
เต็มอยู่เนาะน้ำเต็มกันหน้าอยู่ครับ
อืมแต่หอยจูบตัวนี้
น้ำเพิ่นบกพี่น้องก็เลยมาเลาะโศก เบิ่งครับ หอยจูบน้อยงามอยู่เนาะ
จ้ะ หอยงามอยู่เด้
บ่ได้มาโศกเพิงเนาะโศกกอยหอย
จ้ะฝนตกว่าหันจ้ะพี่น้อง น้ำเพิ่นก็ ตายเนาะ
หอยเชอรี่นี่ไปต้มกินกับตำบักหุ่งเนาะ
ต้มเนาะ จ้ะ พอดีเลยจ้ะพี่น้อง
รอบก่อนเฮามาเอาอยู่นี่ได้เป็นตาเนาะสาวก้อย
จ้ะ
หอยเชอรี่ครับ
รอบก่อนน้ำ เพิ่นยังบ่ทันได้บกปานนี้เนาะบ่าวนะ น้ำหลายกว่านี้อยู่จ้ะรอบก่อน รอบนี้
รอบก่อนหม้องนี้ยังมีน้ำอยู่เนาะ
รอบนี้บกแห้ง
บัดนี้ฝนตกมาเพิ่นออกง่ายครับ อันนี้น้ำโดดบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปอยู่หม้องใดพี่น้อง มาเลาะโศกแถวเก่าเบิ่งครับ
ย้ายหม้องแน่เนาะ
สิย้ายหม้องออกไปแล้วเนาะ หอยจูบมีแต่หอยงามอยู่เนาะ
จ้ะ
ดินแห้งๆครับ เข้าง่ายแบบของแท้เลยเนาะสาวก้อย บ่มีน้ำมีตมเลยครับ
น้อยเพิ่น ไปอ่อมเนาะ อืม หอยอันนั้นตัวนี้เนาะ
หอยเล็บหมาเนาะ
จ้ะโอ้ ก็มันเออ
ถือมองเพิ่นอยู่ก็เป็นกองเลยเด้ เพิ่นมักเขาอยู่นำกันเนาะ
หน่อยพอดีหอย เชอรี่
แต่ว่าเพิ่นสิกินยากแน่ครับหอยแนวนี้เนาะ ก้นเพิ่นเกี่ยวครับ
หอยจูบน้อยงามอยู่ เอาแต่หาอีหยังเนาะ พอดี
หาหอยคือกันนะ
ดีตัวละบ่าวนะ
กดหาหอยซอยเลย
กินเองเลย
อุ้ยหน่วยบักใหญ่พี่น้อง
หอยจูบจ้ะพี่น้อง
หอยจูบหอยขมครับ ใส่จัมโบ้เลยเด้อนี่เนาะ
ใหญ่เนาะ
หน้าเต็มแฮงเนาะ
จ้ะ
ง่ายของแท้ครับ ดินจนแห้งเบิดเนาะ
เชอรี่หน่อย
จะหน่วยงามเนาะ
จ้ะ อืมเพิ่นอยู่อ้อมเงาอันนี้เลยเนาะ
อยู่น้ำหญ้าเนาะหัวหญ้าครับ
สุกถึงอ้อมจ้ะพี่น้อง
หน่อยหน่อยเพิ่นเนาะ
หอยจูบจ้ะพี่น้อง
เป็นหอยจูบหอยขมครับ ครับ หลายแต่หน่อยหน่อยเพิ่นครับ
ตรงนี้เนาะอืม อืม
ก็มีอยู่เนาะซอกอย
จ้ะ
พอได้เก็บได้เล็มอยู่ครับ
อืม
กันฝนบ่ตกมาพาเพิ่นเนาะ คือสิหลายครับรอบก่อนบ่าวนัดว่าสิมาเอาอีกอยู่พี่น้อง ฝนบ่ตกมาครับ
อืมที่ละบ่าวนะ แต่ว่าหน่วยสิบ่ใหญ่ปานใด
มีแต่หน่อยหน่อยเนาะ
อ้อมได้
ออมใดก็สิ จิ้มยากแหน่จักหน่อยแล้วหน่อยหน่อย
หน้าเต็มดีฮะ
แต่บ่อ้วนเนาะ
จ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง
โอ้ย มีแต่หน่วยงามๆเลยครับหอยจูบ
ตัวนี้หอยเชอรี่เนาะ เบิ่งหอยจูบปู
หน้าเต็มเองเนาะ
จ้ะ นี่ หอยจูบก็มีแต่หน่วยงามๆเนาะ ปีมัน นี่หน่วยเต็มเลย หอยเชอรี่จ้ะหอยจูบจ้ะ ใส่ใหญ่ทั้งน้ำบานนั่นเนาะ
จะหน่วยงามเนาะ
นี่ ตรงนี้จ้ะ
อู้
ต้นหอยเชอรี่
หอยจูบครับ
หน่วยใหญ่ยังนะหอยจูบเนี่ย
หอยจูบนี่ต้องโศกน้ำเงาหญ้าเนาะ
จ้ะ เชอรี่
แต่ว่าเชอรี่นี่อยู่ไปทั่วครับ
แต่ว่าหน่วยใหญ่เนาะ หอยจูบจ้ะคันโซขอเพิ่น <laughs>
หน่วยเน่าครับ
จ้ะพี่น้อง
อืม หน่วยงามแม่งครับ เป็นหอยตาแดงเนาะกรอบแกรบกรอบแกรบอยู่ครับ หน่วยเป็นบ่ใหญ่พี่น้อง นี่โซกอย หอยหยัง
หอยเชอรี่
เชอรี่น้อย
อ๋อพี่น้อง
หอยจูบเนาะ
อืมบางนะด้วย เอาแต่เหงา เอางามเนาะ
ลายแต่หน่อยน้อยเพิ่นเนาะ
จ้ะ มันบ่ค่อยใหญ่เนาะ อืมดูนี่มาเต็มดีเลยจ้ะ อืม อืม มันบ่ใหญ่มันบ่แล้ว
ให้จูบหน่อยใหญ่ผัดตายเนาะ
จ้ะ หอยเชอรี่จ้ะ
หน้าเต็มดีเนาะ
จ้ะ หอยจูบก็อ้วนนะเนาะ อืม
เป็นหอยเชอรี่เนาะแถวนี้
จ้ะ อืม
แต่หน่วยกำลังพอดีต้มเนาะ
เต็มเลย อืมอืม
แดดเริ่มร้อนเนาะสกอย โศกนี่แล้วสิได้ออกเมื่อครับ
มื้อเช้าก็หนาว
เริ่มสวยแล้วพี่น้องแดดร้อนครับ
อืม
หน้าเต็มเลยเนาะ
หวานแฮงจ้ะ ช่วงเช้าๆหนาวเด้อจ้ะพี่น้อง
สวยมากก็แดดร้อนเนาะ ยามเช้า ดึกๆช่วงสิแจ้งก็เย็นพี่น้อง
หอยจูบ
หอยจูบมีตัวหน่วยใหญ่เนาะ
จ้ะหักห่างเนาะ
เห็นห่างๆครับ ส่วนลายสิเป็นหอยเชอรี่ครับ
หอยเชอรี่นี่นะเต็มๆเลยจ้ะพี่น้อง หวานแห้งบ่าวนัด
ต้มใส่กับตำบักหุ่งเนาะ
ตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง
แล้วก็ไปต้มเฮ็ด น้ำจิ้มเนาะ
จ้ะ
แซ่บคือกันครับ เอาไปก้อยก็ดีคือกันเนาะ
ก้อยก็แซ่บจ้ะ
หอยเชอรี่ครับ หอยจูบนี่เอาไปอ่อมพี่น้อง ตัดก้นอ่อม
หอยจูบเป็น เพิ่นอยู่นำอันนี้เนาะ
อยู่น้ำปลาหยาเนาะ
จ้ะ
อยู่น้ำปลาหยาป่องครับ
นี่ไปพบไปจ้ะพี่น้อง เป็นหอยอ้วน
หน่อยๆฮะกวนเนาะ
ที่ไหน หน้าเต็มจุรูเลย ปุ่นนะ
แม่นเมิดเนาะซอกอย
จ้ะ
ถือหมองเพิ่นอยู่ก็อยู่กันเป็นจุ่มอยู่พี่น้อง ห่างเพิ่นอยู่เนาะ
อืม เป็นหน่วยพอดีต้มเนาะ
หน่วยละคำเลยครับซ้ำนี่ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกันกับสาวกอยครับมื้อนี้
จ้านี่จ้ามาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ะพี่น้องโสกหอยของเฮามื้อนี้ก็ถือว่ามานอยู่เนาะก็ได้ทั้งหอยจูบหอยเชอรี่แล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งหอยจูบจ้ะพี่น้อง
หอยจูบมีแต่หน่วยงามๆเนาะ
จ้ะหน่วยงามๆจ้ะ
หน้าเต็มจุลูครับ
เพิ่นน่ะสิห่างๆเนาะแต่ว่าหอยเชอรี่นี่หลายอยู่จ้ะพี่น้องแดดก็เริ่มแห้งแล้วจ้ะพี่น้องช่วงเช้าๆนี่เย็นดีเนาะสวยมากเริ่มฮ้อนเริ่มแดดแล้วจ้ะพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่เพราะว่าเฮาก็โศกบ่โดนจ้ะพี่น้องโศกแป๊บเดียวจ้ะเอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะสำหรับคลิปหาอยู่หากินเฮามื้อนี้ก็ถือว่ามานี่จ้ะพี่น้องมื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวกอยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ทดลองมาหาโศกเบิ่งหอยเนาะสาวกอยก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องหลังจากน้ำเพิ่นแห้งเพิ่นลดครับมาเลาะโศกหอยมื้อนี้กันหมานพี่น้องมาเทิงหอยจูบหอยเชอรี่ครับมีแต่หน่วยงามพอดีต้มครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับเพราะบ่าวนัดสิไปหาเฮ็ดคลิปหยังพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ